สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ปักษ์แรกเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไรเราจะมาดูกันนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ลัคนาราศีธนูนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรปักษ์แรกเดือนเมษายนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ การงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ไป ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีธนูนะคะ คนที่เกิดเดือนธันวาคมการงานในช่วงปักษ์แรกเดือนเมษายนนะคะไพ่ใบแรกพระนางสุรัสวดีนะคะ ความสุขกายสบายใจนะคะ สติปัญญาบารมีดีนะคะ เป็นไพ่ของความสุขความสมหวังนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ท้าววิรุหกนะคะ เป็นไพ่ของการวางหลักปักฐานนะคะ การยึดมั่นถือมั่นการวางหลักนะคะ งานที่จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะพญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ อาจจะต้องนะคะทำงานอยู่บนความกดดัน ความกดดัน ความว้าวุ่น ความสงสัย หรือความไม่แน่ใจนะคะ จะไปในทิศทางไหน ขอไพ่หนึ่งใบกับเรื่องการงานนะคะ ว้าว ไพ่ ราชาโชคนะคะ ไพ่ราชาโชคนะคะ บางทีเราจะต้องเป็นหลักนะคะ คุณอาจจะเป็นเสาหลักให้กับหน้าที่การงานหรือบริษัทหรือธุรกิจของคุณเป็นได้นะคะ มีอะไรที่เกี่ยวกับการต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางการลงทุนนะคะ เพื่อความสำเร็จอย่างรวดเร็วหรือว่าช่วงนี้มีเกณฑ์การที่จะงานชิ้นใหญ่ เงินก้อนใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ มันก็เลยมาพร้อมกับความกดดัน ความว้าวุ่นใจ ความเหนื่อย การต้องตัดสินใจด้วย แต่การตัดสินใจของคุณหรือเส้นทางของคุณที่จะเดินนั้น หรือทางที่จะไปนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจแล้วก็ยึดหลักให้มั่นนะคะ ความสำเร็จมันมาแน่นอน แล้วก็ประสบความสำเร็จได้รวดเร็วด้วยนะคะ ใครที่อยากจะทำธุรกิจใดนะคะ หรือกำลังมองหาเส้นทางทางออกทางเลือกนะคะ จะไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความมั่นใจแล้วก็ยึดหลักให้มั่นนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเป็นหน้าที่ของคุณน่ะ เหนื่อยสักหน่อยแต่ความสำเร็จมันจะมานะคะ แล้วบางคนนะคะก็เป็นเสาหลักเป็นหัวหลักเป็นหัวหน้า เป็นงานที่คุณต้องรับผิดชอบ มันก็เลยรู้สึกว่ามันมีความกดดันอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็ขอให้คุณยึดหลักให้มั่น มั่นใจในตัวเองนะคะ ทำอะไรด้วยความสุขุมรอบคอบ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ สู้ๆขยันอดทน ก็จะประสบความสำเร็จนะคะทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินของชาวราศีธนูนะคะจะเป็นอย่างไร ปักแรกเดือนเมษายนนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ พระพรหมฤาษีนะคะ การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่ ได้เงินขึ้นเงินเดือนขึ้นเป็นได้ ถ้าคนที่อยู่ในส่วนของบริษัทรับเงินเดือนนะคะ ไพ่ใบที่2ราชสีห์นะคะ มีความตุ้มๆต่อมๆอยู่เหมือนกันนะคะ วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอให้คุณสง่าอย่างราชสีห์นะคะ อย่างไรแล้วเงินก็เข้านะคะ แต่ว่าต้องลดภาวะของความใจใหญ่ การใช้เงินแบบ ซุ่มเสี่ยงนะคะไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่เทวฤาษีนะคะ บารมีครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ หนุนนำให้โชคนะคะ ใต้สำรับนี่ดีมากนะคะ เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ เงินทองเข้าออก สะพัดอยู่เหมือนกันในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนหรือการทำอะไรก็อย่าซุ่มเสี่ยงจนเกินไป ฉะนั้นระมัดระวังใช้เหตุและผลในการใช้เงินหรือไม่ช่วงนี้นะคะ อย่าลงทุนใดที่อยู่บนความเสี่ยงนะคะอ่ะ ทีนี้มีโชคลาภด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ ผู้ใหญ่ให้โชค แล้วก็การเดินทางให้โชคนะคะ อ่ะขอสาธุนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ ความรักนะคะ ความรักไป พระเกศมงคลนะคะ ความรักระยะทางระยะไกลนะคะ รักกับคนที่มีอายุมากกว่าเป็นได้ ชาวต่างชาติได้ ไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่บ่วงรักพันบุญจับนางมโนรานะคะ มีอะไรที่ยังมีอุปสรรคเกี่ยวกับความรักอยู่นะคะ การระยะทางเป็นอุปสรรคเป็นได้นะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่แบบ ว้าวุ่นใจกันสักหน่อยสำหรับคนมีคู่นะคะ ไพ่ใบที่3ว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นความรักที่ต้องใช้เวลานะคะ ต้อง ใช้ ระยะเวลาระยะทาง เป็นอุปสรรคกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ การ มองหาคู่อุปถัมภ์เป็นได้ การมองหาคู่อุปถัมภ์ การมองหาคนดูแลเอาใจใส่นะคะ คนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์การเจอคนทางไกลนะคะ คนทางไกล คนออนไลน์ หรือคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามานะคะมาพร้อมกับฐานะที่มั่นคงเลยทีเดียวนะคะ หลายคนนะคะ อาจจะมีอุปสรรค อุปสรรคที่บอกเนาะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องความรัก เช่นอยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ แล้วก็ เชื้อชาติศาสนาเนี่ยเป็นอุปสรรคด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่เป็นอุปสรรคได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือว่าต่อสู้กันไปได้นะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมีความมั่นคง ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งสร้างฐานะยิ่งรวยนะคะก็ขอให้คุณมีความมั่นใจหนักแน่นในความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีธนู ปักแรกเดือนเมษายนไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีธนู ปักแรกเดือนเมษายนนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีธนู ปักแรกเดือนเมษายน ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่พระวิษณุกรรมนะคะ การขึ้นสุดลงสุดนะคะ การเปลี่ยนแปลงการแก้ไขอะไรที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ การสร้างฐานะสร้างตัวตนนะคะ สร้างความสัมพันธ์เป็นได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้ อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีอะไรอะไรที่ได้รับการแก้ไขนะคะ ไพ่ใบที่2ว้าว ไพ่พระแม่ปรวตีนะคะ โอกาสที่ดีโอกาสใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนูคุณจะมีโอกาสใหม่ๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า คนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ว้าว พระแม่นางกวักนะคะ โชคลาภเงินทอง ช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะหมั่นเข้าทางธรรมสร้างบารมีสร้างความดีเข้าไว้นะคะ แล้วคุณจะมีโชคนะคะ โชคมาจากผู้หญิงนะคะ นารีอุปถัมภ์นะคะ ชาวราศีธนูในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนะคะ คุณจะได้นารีอุปถัมภ์นะคะ คนที่มีอายุมากกว่าอุปถัมภ์ผู้ใหญ่ที่มีความเมตตาอุปถัมภ์คุณนะคะ หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาอุปถัมภ์คุณได้ ก็จะได้รับการเยียวยาการรักษาหรือว่าได้รับการแก้ไขในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ช่วงนี้มีโชคลาภนะคะ ก็ดูเนาะผู้หญิงให้โชคนะคะ แล้วก็เด็กให้โชคนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้อะไรหลาย ๆ อย่างจะได้รับการแก้ไขไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะหมั่นเข้าทางธรรมสร้างบารมีบุญแล้วจะดีนะคะหมั่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้าง เจดีย์นะคะ จะดีมากเลยในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ